สวัสดีท่านผู้ชมที่รัก ฉันหวังว่าทุกคนจะสบายดีและพร้อมสำหรับการสนทนาที่สำคัญมากว่าพลังงานในบ้านจะส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างไรก่อนที่เราจะเริ่มฉันอยากจะขอให้คุณชอบวิดีโอนี้และสมัครรับข้อมูลช่องหากคุณยังไม่ได้ทุกไลค์การสมัครรับข้อมูลและความคิดเห็นมีส่วนช่วยอย่างมากในการโปรโมทเนื้อหาของเราและที่สำคัญกว่านั้นคือการแพร่กระจายข้อมูลอันมีค่านี้ วันนี้เราจะพูดถึงห้าสิ่งที่คุณควรกำจัดออกจากบ้านทันทีเพราะมันดึงดูดความยากจนและความเมื่อยล้าเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องใส่ใจข้อมูลที่ฉันกำลังจะแบ่งปันอย่างใกล้ชิด หากคุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในความยุ่งเหยิงและทุกสิ่งที่คุณต้องการดูเหมือนเอื้อมไม่ถึงอาจเป็นเพราะห้าสิ่งนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่างฉันจะอธิบายโดยละเอียดว่ามันคืออะไรและทำไมคุณควรกำจัดพวกมัน ก่อนที่เราจะเริ่มฉันขอเชิญคุณติดตามช่องกดไลค์ และแชร์วิดีโอของเรากับทุกคนที่คุณรักและต้องการชีวิตที่ดีขึ้นแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณเปิดกว้างแค่ไหนในการรับพรจากจักรวาลและแสดงความขอบคุณสำหรับทุกสิ่งให้คำพูดของคุณสะท้อนไปไม่มีที่สิ้นสุดดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ หากคุณไม่เชื่อว่าชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกฎแห่งแรงดึงดูดวิดีโอนี้อาจไม่เหมาะกับคุณแต่ถ้าคุณเชื่อก็ดูให้จบเพราะสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจทุกอย่างที่ผมพูดเพื่อรับประกันผลลัพธ์ที่คุณต้องการ ทุกสิ่งคือพลังงาน ลองนึกภาพชีวิตของคุณเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่ ซึ่งทุกวัตถุ และพื้นที่รอบตัวคุณมีอิทธิพลต่อเส้นทางของคุณตั้งแต่คุณไปจนถึงสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของทุกอย่างจะสั่นสะเทือนด้วยความถี่เฉพาะตัวเมื่อฉันตระหนักถึงความจริงนี้ฉัน เริ่มพิจารณาสิ่งของแต่ละชิ้นในบ้านให้ละเอียดยิ่งขึ้นและตระหนักว่าหลายชิ้นเชื่อมโยงกับอดีตที่ฉันจำไม่ได้อีกต่อไปเมื่อฉันและทิ้งสิ่งเก่าๆเหล่านี้พลังงานใหม่ ก็เริ่มไหลเข้ามาในชีวิตของฉันนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ที่ฉัน ไม่เคยจินตนาการว่าจะเป็นไปได้ ตอนนี้ผมขอเชิญชวนให้คุณหยุดและใคร่ครวญเรื่องนี้หากคุณสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้กับชีวิตของคุณได้เตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงอันอันทางลองนึกถึงวิธีการทำงานของพลังงานเช่นเดียวกับที่ดวงอาทิตย์อบอดและส่องสว่างพลังงานเชิงบวกรอบตัวคุณก็สามารถขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าได้ ในขณะที่พลังงานนิ่งสามารถกักขังคุณไว้กับที่ด้วยการทำความเข้าใจและปรับพลังงานรอบตัวคุณคุณจะสร้างพื้นที่สำหรับโอกาสและความสำเร็จใหม่ๆดังนั้นจงก้าวอย่างกล้าหาญและมองดูบ้านและข้าวของของคุณด้วยสายตาที่สดใส แต่ละรายการมีพลังงานที่อาจรั้งคุณไว้หรือขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าการปล่อยยอสิ่ง ที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปถือเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของชีวิตเต็มไปด้วยความเป็นไปได้และปาฏิหาริย์ใช้โอกาสนี้เติมพลังและปล่อยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น เรามาพูดถึงเรื่องที่ไม่เพียงแต่สามารถเปลี่ยนแปลงตู้เสื้อผ้าของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตของคุณด้วยเสื้อผ้าที่คุณไม่ได้ใส่อีกต่อไปลองนึกภาพเสื้อผ้าของคุณเหมือนหนังสือบนชั้นวางแต่ละชิ้นมีเรื่องราวช่วงหนึ่งของชีวิตคุณเมื่อคุณซื้อเสื้อผ้าใหม่มันก็เหมือนกับบทใหม่ที่สะท้อนถึงพลังและช่วงเวลาที่คุณอยู่หากวันนี้คุณดูเสื้อผ้าเหล่านี้แล้วไม่รู้สึกกระตือรือร้นอีกต่อไปนั่นเป็นเพราะคุณเปลี่ยนไปและไม่เป็นไรเรามีการพัฒนาอยู่เสมอ เสื้อผ้าที่เธอไม่ใส่ก็เหมือนใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นจากต้นไม้พวกเขาแบกรับพลังงาน จากอดีตที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันอีกต่อไปการเก็บชิ้นส่วนเหล่านี้ก็เหมือนกับการแบกน้ำหนักที่ไม่จำเป็นการทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าเป็นสิ่งสำคัญโดยเหลือไว้เพียงงอเสื้อผ้าที่ทำให้คุณรู้สึกมหัศจรรย์เมื่อส่องกระจกการเพิ่มพื้นที่ว่างเป็นการเปิดโอกาสให้คุณมีพลังใหม่เข้ามาและช่วยขับเคลื่อนคุณไปสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ ก่อนที่คุณจะบอกลาเสื้อผ้าเหล่านั้นใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความขอบคุณถือแต่ละชิ้นไว้ในมือแล้วพูดว่าขอบคุณสำหรับความทรงจำและช่วงเวลาที่พวกเขามอบให้เปรียบเสมือนพิธีปิดที่ช่วยปลดปล่อยพลังงานเก่า และเปิดพื้นที่ให้กับพลังงานใหม่ การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าของคุณเท่านั้นแต่ยังเตรียมหัวใจให้พร้อมสำหรับประสบการณ์และโอกาสใหม่ๆอีกด้วยทำการเปลี่ยนแปลงนี้และเฝ้าดูชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่และเบ่งบานพร้อมกับความเป็นไปได้ใหม่ๆเรามาพูดถึงบางสิ่งที่อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายได้สิ่งของแตกหักในบ้านของคุณลองนึกภาพบ้านของคุณเป็นเหมือนสวนมหัศจรรย์ที่ซึ่งทุกสิ่ง จะต้องสอดคล้องกันเพื่อที่ความงาม และพลังงาน จะเจริญรุ่งเรืองเมื่อคุณทำสิ่งของที่แตกหัก เช่นแจกันแตกหรือกระจกที่แตกร้าวก็เหมือนกับว่ามีหินขวางทางการไหลเวียนของพลังงานด้านบวกวัตถุเหล่านี้ไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นพวกมันส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงลบที่อาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณจะดูแลต้นไม้ที่ป่วยในสวนของคุณคุณก็ควรดูแลสิ่งของที่แตกหักเหล่านี้ ด้วยแทนที่จะพยายามแก้ไขซึ่งมักจะไม่ช่วยแก้ปัญหาก็ควรปล่อยรายการเหล่านี้ออกไปจะดีกว่าด้วยการบอกอกลาพวกเขาด้วยความขอบคุณคุณกำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อให้พลังบวกใหม่ๆเข้ามาได้จริงๆรู้สึกขออบคุณในช่วงเวลาที่สิ่งของเหล่านี้มีประโยชน์และรับรู้ถึงบทบาทที่สิ่งเหล่านี้มีต่อชีวิตของคุณก่อนที่จะทิ้งมันอย่างรับผิดชอบ เมื่อนำสิ่งของที่แตกหักเหล่านี้ออกคุณจะสังเกตเห็นความแตกต่างที่สำคัญในบ้านของคุณมันจะให้ความรู้สึกเบาขึ้นและเป็นมิตรมากขึ้นและคุณจะรู้สึกถึงความสงบ และความชัดเจนที่ฟื้นคืนมาใหม่ พลังงานจะเริ่มไหลเวียนอย่างอิสระอีกครั้งสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเติบโตและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณโปรดจำไว้ว่าบ้านของคุณเป็นภาพสะท้อนของสภาพจิตต่อใจของคุณการดูแลให้ปราศจากสิ่งเกะกะและของแตกหักถือเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงพลังงานด้านบวกในชีวิตของคุณสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงนี้และเฝ้าดูชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงไปใน ทางที่ดีขึ้น เรามาพูดถึงสิ่งที่เรามักไม่ค่อยสนใจรองเท้าของเราพวกเขาเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่เงียบๆในการเดินทางในแต่ละวันของเราและสามารถสะท้อนพลังแห่งเส้นทางที่เรากำลังเดินไปได้ลองจินตนาการว่ารองเท้าแต่ละคู่เปรียบเสมือนเครื่องนำทางที่มองไม่เห็นสำหรับประสบการณ์และความท้าทายของคุณหากรองเท้าของคุณสกหรือชำรุดอาจส่งผลเสียต่อการเดินทางของคุณการดูแลรองเท้าให้สะอาดและอยู่ในสภาพดีก็เหมือนกับการทำให้ถนนของคุณชัดเจนและชัดเจนสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เมื่อกลับถึงบ้านใช้เวลาสักครู่เพื่อทำความสะอาดรองเท้าเป็นการกระทำเล็กๆที่สามารถมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้การรักษารองเท้า ให้อยู่ในสภาพดีเท่ากับคุณกำลังดูแลพลังงานที่รองเท้าได้รับและป้องกันไม่ให้แรงสั่นสะเทือนด้านลบเข้ามาในบ้านของคุณซึ่งเราเรียกว่าวัดรองเท้าที่ชำรุดและสกปรกสามารถเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางที่คดเคี้ยวและไม่มีใครอยากให้สิ่งนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตของพวกเขาการดูแลรองเท้า ให้อยู่ในสภาพดีจะช่วยให้การเดินทางของคุณราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังเชิงบวก หากคุณรู้ว่ารองเท้าของคุณซ่อมไม่ได้ให้ลองเปลี่ยนใหม่รองเท้าใหม่ ไม่เพียงแต่ให้ความสบายทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความชัดเจนของเส้นทางที่เปิดอยู่เบื้องหน้าคุณการดูแลรองเท้าของคุณเท่ากับว่าคุณดูแลการเดินทางของคุณเองดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณกลับถึงบ้านพยายามทำความสะอาดรองเท้า และเปลี่ยนรองเท้า หากจำเป็นการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และมีพลังอีกครั้งจำไว้ว่ารองเท้าของคุณเป็นมากกว่าเครื่องประดับสิ่งเหล ห้านี้เป็นภาพสะท้อนของวิถีและพลังงานที่คุณมี เรามาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากกันดีกว่าสิ่งของและเสื้อผ้าของผู้จากไปเป็นเรื่องง่ายที่อยากจะเก็บความทรงจำของคนที่คุณรักแต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าความทรงจำเหล่านี้ควรอยู่ในใจและความคิดของคุณไม่ใช่วัตถุทางกายภาพลองนึกภาพว่าสิ่งของแต่ละชิ้นที่อัดแน่นไปด้วยพลังของผู้ละวงลับไปแล้วนั้นเปรียบเสมือนสมอที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ในอดีตการยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น อาจทำให้พลังงานของคุณหยุดนิ่งและขัดขวางประสบการณ์เชิงบวกใหม่ๆไม่ให้เข้ามาในชีวิต เมื่อใครบางคนไม่อยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปการปล่อยให้ทรัพย์สินของพวกเขาดำเนินต่อไปก็เหมือนกับการให้ของขวัญแห่งอิสรภาพแก่วิญญาณของบุคคลนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการลืม หรือไม่เคารพแต่เกี่ยวกับการให้เกียรติกับสิ่งที่ได้รับและการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ แทนที่จะยึดติดกับวัตถุจากอดีตให้มุ่งความสนใจไปที่การรายล้อมตัวเองด้วยสิ่งต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันและนำความสุขและความหมายมาสู่ชีวิตปัจจุบันของคุณ การปลดปล่อยสิ่งของเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้พื้นที่ของคุณปลอดจากพลังงานเก่าเท่านั้นแต่ยังสร้างบรรยากาศที่สดชื่นและมีชีวิตชีวาอีกด้วยการปล่อยวางอดีต จะทำให้คุณมีความทรงจำ และประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งสอดคล้องกับตัวตนของคุณในปัจจุบันมันไม่ได้เกี่ยวกับการลบอดีตแต่เป็นการสร้างพื้นที่เพื่อให้ชีวิตสามารถก้าวไปข้างหน้านำมาซึ่งโอกาสและความสุขใหม่ๆการนำแนวปฏิบัตินี้มาใช้คุณจะเปิดประตูสู่อนาคตที่สดใส และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เรามาพูดถึงสิ่งที่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกในบ้านของคุณได้อย่างสิ้นเชิงการขจัดความยุ่งเหยิงลองจินตนาการว่าบ้านของคุณเป็นเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ และพลังงานก็คือน้ำที่ไหลหากแม่น้ำเต็มไปด้วยหินและเศษซากน้ำจะไม่ไหลอย่างอิสระ และสภาพแวดล้อมจะหยุดนิ่งในทำนองเดียวกันหากบ้านของคุณเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงพลังงานจะติดอยู่และคุณอาจรู้สึกเหนื่อย และหนักใจการจัดบ้านให้เป็นระเบียบก็เหมือนกับการทำให้สายน้ำแห่งชีวิตของคุณไหลผ่านอย่างชัดเจนและเบา วิธีง่ายๆในการสร้างความลื่นไหลนี้คือการเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศบริสุทธิ์และแสงแดดเข้ามา ปล่อยให้พลังงานใหม่เข้ามาและทำให้พื้นที่ของคุณมีชีวิตชีวานอกจากนี้ยังควรเพิ่มต้นไม้สวยงามที่นำความสุขและสัมผัสธรรมชาติมาสู่สิ่งแวดล้อมการจัดเตียงทุกเช้า และรู้สึกซาบซึ้งกับการพักผ่อนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายถือเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆที่มีผลกระทบอย่างมากทุกรายละเอียดมีความสำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนความเป็นอยู่และการเติบโตของคุณ โปรดจำไว้ว่าความกลมกลืนของบ้านไม่ได้เกี่ยวกับความหรูหราแต่เกี่ยวกับพลังงานในการเคลื่อนไหวเมื่อคุณเริ่มใช้แนวทางปฏิบัติเหล่านี้คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในความรู้สึกของคุณบ้านของคุณจะสว่างขึ้นและเป็นมิตรมากขึ้นและสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะเริ่มคลี่คลายคลี่คลายมาก่อขึ้นลองด้วยตัวคุณเองและดูว่าการกระทำง่ายๆในการควบคุมความยุ่งเหยิงสามารถนำพลังงานใหม่และแง่บวกมาสู่ชีวิตของคุณได้อย่างไรพลังของพื้นที่ที่สะอาดและกลมกลืนอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันและสภาพจิตใจ ของคุณ ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณเป็นเหมือนหนังสือเปล่าที่พร้อมจะเต็มไปด้วยเรื่องราวและการผจญภัยใหม่ๆ อย่างไรก็ตามถ้าเราปล่อยให้หน้าเก่าที่ชำรุดเข้ามากินพื้นที่การเขียนบทใหม่ ก็จะเป็นเรื่องยากครูสอนอภิปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่เคยบอกฉันว่า ถ้าคุณต้องการให้ปัจจุบันของคุณยอดเยี่ยมอดีตของคุณก็ต้องตายอวลีนี้สะท้อนอย่างลึกซึ้งเมื่อเราพูดถึงการล้างอดีตเพื่อต้อนรับอนาคตที่สดใสสิ่งสำคัญคือต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าที่ไม่สะท้อนตัวตนของคุณในตอนนี้อีกต่อไป การทำความสะอาดบ้านเท่ากับคุณกำลังทำความสะอาดจิตใจและหัวใจอย่างแท้จริง หากคุณยังคงเก็บสิ่งของหรือความทรงจำในอดีตแสดงว่าคุณกำลังแบกรับน้ำหนักที่ไม่จำเป็นซึ่งอาจขัดขวางความก้าวหน้าของคุณได้การกำจัดพลังงานด้านลบเหล่านี้และสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ ถือเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสอันเหลือเชื่อและประสบการณ์ที่มีคุณค่าบ้านของคุณควรสะท้อนถึงสภาพปัจจุบันของคุณสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจและหล่อเลี้ยงแรงบันดาลใจที่ลึกที่สุดของคุณ โปรดจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเล็กๆน้อยๆของคุณอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของคุณได้การทำความสะอาดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยจัดระเบียบพื้นที่ทางกายภาพของคุณเท่านั้นแต่ยังสร้างพื้นที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกด้วยสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงนี้และสังเกตว่าพลังงานและความเป็นอยู่โดยรวมขาองค์คุณเริ่มสอดคล้องกับความฝันและเป้าหมายของคุณอย่างไรบ้านของคุณคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณและด้วยการทำให้เป็นพื้นที่ที่สะท้อนตัวตนในปัจจุบันของคุณคุณกำลังก้าวไปสู่อนาคตที่ยอดเยี่ยมที่เต็มไปด้วยความเป๊ะ นอไปได้ เมื่อเรากำจัดเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่อีกต่อไปสิ่งของที่แตกหักและสิ่งของที่เป็นของผู้เสียชีวิตจริงๆแล้ว เรากำลังสร้างพื้นที่ให้พลังงานเชิงบวกไหลเวียนได้อย่างอิสระ ในชีวิตของเราราวกับว่าเรากำลังเตรียมเวทีสำหรับการแสดงใหม่ ที่มีชีวิตชีวาลองจินตนาการว่าบ้านของคุณเป็นการเต้นรำระหว่างสภาพแวดล้อมและพลังงานของคุณเองเมื่อเราเลือกที่จะล้อมรอบตัวเราด้วยสิ่งต่างๆที่สะท้อนถึงตัวตนของเราในปัจจุบันอย่างแท้จริงเรากำลังสร้างพื้นที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่ง การบอกลาสิ่งของเก่าๆของเราด้วยความซาบซึ้งเป็นวิธีการหนึ่งในการจดจำ และให้เกียรติบทบาทที่สิ่งเหล่านั้น มีในชีวิตของเราเหมือนกับการหยุดขอบคุณเพื่อนที่เคียงข้างเราในการเดินทางก่อน จะเตรียมตัวสำหรับเส้นทางใหม่ การแสดงความขอบคุณนี้ไม่เพียงแต่ปลดปล่อยพลังของสิ่งของเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังเปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่ๆที่ยอดเยี่ยมที่กำลังจะมาถึงอีกด้วยความกตัญญูกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีต และอนาคตเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของเรากับคำสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ อีกทั้งการขจัดความยุ่งเหยิงและสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง และสิ่งที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของเราในปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวกับการดิ้นรนเพื่อความสมบูรณ์แบบหรือการใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เป็นการผสมผสานพื้นที่ของเราเข้ากับความรู้สึกเชิงบวก และสร้างสภาพแวดล้อมที่สร้างแรงบันดาลใจ และยกระดับเราเมื่อบ้านของเรามีความกลมกลืน และเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขเราจะรู้สึกถึงความสว่าง และความชัดเจน ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนพื้นที่ของเราเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตของเราด้วย เปิดตัวเองสู่การเปลี่ยนแปลงนี้และปล่อยให้พลังงานเชิงบวกเข้ามาเติมเต็มทุกมุมของบ้านและหัวใจของคุณ เมื่อเราปรับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ให้เข้ากับพลังงานของเราเราจะเริ่มพบกับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก และความรู้สึกเบาสบายเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของการค้นพบตนเอง และการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ ดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณดำเนินการและเริ่มมอต้นการเดินทางเพื่อสร้างพื้นที่ที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ และเติมพลังให้กับความก้าวหน้าของคุณดูว่าการเปลี่ยนแปลงหลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นในด้านอื่นๆของชีวิตของคุณอย่างไร โปรดจำไว้ว่าบ้านของคุณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และด้วยการประสานพลังงานของคุณ คุณกำลังเตรียมการสำหรับสิ่งที่เหลือเชื่อที่จะเกิดขึ้น มาร่วมโอบรับพลังแห่งสิ่งแวดล้อมของเรา ปล่อยให้พลังงานเชิงบวกไหลเวียน และเป็นสักขีพยานในความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหากคุณชอบข้อมูลที่ฉันได้แชร์แสดงความคิดเห็น ชอบวิดีโอ และหากคุณเพิ่งมาใหม่ ให้สมัครรับข้อมูลช่องเพื่อเรียนรู้ต่อไปจนกว่าจะถึงวิดีโอหน้าขอพระเจ้าอวยพรคุณเสมอขอบคุณมาก